เป็นช่วงเวลาของอาจารย์สุดาทิพย์จารุจินดาอินทร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและต่างประเทศนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยมันเมื่อกี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีบทวิเคราะห์จากศาสตราจารย์เกียรติคุณที่วาตันนะยูเพนน่ะ
ค่ะ
ที่ออกมา คาดการณ์เรื่องดอกเบี้ยแล้วก็ของอเมริกานะซึ่งเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกแล้วมันก็มีผลพวงยิ่งเขากำลังจะเปลี่ยนผู้นำแต่ว่าที่สำคัญก็คือหุ้นมันตกมากเลยหลังจากที่เฟดประชุมนะฮะ2 วันแล้วก็ออกมาก็ลดดอกเบี้ยตามคาดเลยนะความจริงเขา
โอ้ โอ้
มี dot plot ตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วว่าเขาจะลดดอกเบี้ย2 ครั้งครั้งแรกเขาลดไป 0.5% แล้วอีก2 ครั้งก็เป็น ทั้งหมดเป็น 1% นะปีนี้แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำตามนัดอ่ะเดือนพฤศจิกายนก็ลดไปแล้วแล้วก็ธันวาคมก็นี่สุดท้ายเลยซึ่งหลายคนก็ยังหวาดหวั่นเพราะว่าเมื่อตอนเดือนพฤศจิกาในมีกรรมการเฟด1ท่านนะฮะที่โหวตสวนนะใน
ค่ะ
11 กับ 1นะก็มี12คนใช่ไหมโหวตสวนแล้วก็หนนี้ก็เหมือนกันอีกอ่ะคือโหวตสวนคือไม่ควรจะลดดอกเบี้ยเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยที่ลงเนี่ยเพราะมันมีความหนืดแล้วล่ะไอ้ตลาดแรงงานนะ แต่ว่าไอ้ตัวเงินเฟ้อมันก็วิ่งลงมาจาก 9% กว่าอย่าลืมว่าโอ้โห
อืมค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเขา เรียกว่าอะไรนะขึ้นดอกเบี้ยก็ช้าไปแล้วลงดอกเบี้ยก็ช้าไปอีกนะเฟดเนี่ยคุณเจพาวเวลเนี่ยคือบางทีเขาว่า behind the curve อ่ะเขาให้รอให้เหตุการณ์มันเริ่มอาการก่อนแล้วค่อยทำเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ลงลดดอกเบี้ยฮวบเลยเมื่อกันยายนและคราวนี้ก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย ในที่สุดเงินเฟ้อมันวิ่งมาจาก 9% กว่าแต่มันก็ยังอยู่ประมาณ3เลยนะ 2.5 ถึง 3 เดือนพฤศจิกายนนี่ CPI นี่ออกมานี่ เท่าไหร่นะ 2.7 ใช่ไหมฮะแล้วก็ไอ้ตัวถ้าไม่นับอาหารกับพลังงานนี่มัน3กว่าเลยนะ CPI นะฮะคือว่าไอ้พวกค่าเช่าพวกไอ้ไอเทมที่ไม่ใช่อาหารอะไรเนี่ยมันยังสูงเลยแล้วมันก็ไม่ลงมันกดไม่ลงอะไรที่คุณลดลงเยอะแล้ว2
ค่ะ
ครั้งแล้วครั้งธันวาคมหลายคนก็เลยบอกว่าอย่าลดเลยแต่11เสียงบอกให้ลงทีนี้ก็ หุ้นก็เลยตกระเนระนาดแล้วก็ตกระเนระนาดเพราะว่าเมื่อเดือนกันยายนเนี่ย dot plot แล้วก็คุณเจอโรมพาวเวลทำไมเขาฟันธงมานะสมัยกรีนสแปนเขาไม่มีฟันธงแบบนี้เลยนะคุณวรวีจะย้อนหลังไปเนี่ย20กว่าปีโน้นน่ะปรากฏว่าเขาจะพูดในลักษณะ
ค่ะ
ใช้ถ้อยคำที่ต้องไปตีความแล้วก็ต้องรอรอรอจนใกล้ไม่มีทางเลยบอกชัดโอ้ยเจพาวเวอร์นี่บอกเลยนะว่าปีหน้าลดดอกเบี้ย4 ครั้งประมาณ 1% ครั้งละ 0.25 เพื่อจะทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าแล้วเขาก็ยังมองว่าไอ้ที่เราตั้งไว้ 2% เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปก็ได้ให้มันสูงกว่านั้นอะไรแบบนี้ตลาดก็เต็มไปด้วยความหวัง ศาสตราจารย์กิตติคุณของวาตันคนนี้ก็เกษียณแล้วนะแต่เขาก็มีน้ำหนักเขาชื่อว่าเจอร์มี่ซีเกิล
ค่ะ
ซึ่งออกรายการเมื่อกี่ชั่วโมงนี้เองเขาก็บอกดีแล้วที่มันลงระเนระนาดเหมือนดาวลงมาพันกว่าจุดเนี่ยนะS&P
อืม
ลงNASDAQ นะแล้วก็แน่นอนค่ะยัง เมื่อวานนี้ก็ดาวขยับขึ้นนิดเดียวอ่ะแต่ว่าไอ้บางรายการทาง NASDAQ แล้วก็ไอ้ทางไอ้ S&P เลยก็ยังลงอยู่นะเขาบอกดีแล้วเอ้ยมาพูดนี้แปลว่าอะไรเขาก็ต้องอธิบายเขาเป็นคนที่อายุเขาก็กลมกล่อมนะก็
เออ ค่ะ
เกษียณมาแล้วเนี่ยนะ ซีก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าตลาดมันเพลินค่ะ คือก็หมายความว่า runaway situation คือวิ่งเพลินวิ่งวิ่งขึ้นอยู่ตลอดเวลา new all time high new high แล้วก็ขณะเดียวกันเหมือนกับทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่ามันเป็น overly optimistic คือหมายความว่ามองดีเกินไปตลาดนะเพราะขนาดเงินเฟ้อมันกดหัวไม่ลงอ่ะมันยัง 2% กว่าแล้วไอ้ไม่นับอาหารพลังงานนี่3กว่าไปดู PCE ก็ล่อเข้าไป 2.5% แล้ว November ต่างจาก ตุลาคมนะฮะไอ้ October เนี่ยก็เงินเฟ้อขึ้นต่ออีก 0.3% เนี่ยมันกดไม่ลงอ่ะใช่ไหมแม้ว่าไอ้แรงงานมันจะหนืดแล้วเนี่ยนะแล้วก็คุณเจพาวเวอร์ก็แถลงบอกว่านี่ยังไม่นับทรัมป์เลยนะเรายังไม่เอานโยบายทรัมป์มาพิจารณาแต่เจอร์มี่ซีก็บอกว่ามีบางคนในกรรมการ FOMC เนี่ยเขามองไปข้างหน้าแล้วคุณทรัมป์ประกาศไอ้3กฎของเขา3ตัวเนี่ยที่มันจะทำให้เงินเฟ้อขึ้นนะแต่เขาจะไปลดราคาน้ำมันแต่ยังไงก็ตามไอ้3ตัวเนี่ยกรรมการเฟดบางคนเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งลงดอกเบี้ยเลยเดียวเงินเฟ้อมัน
อืม อืมเดี๋ยวกลับมาอีกอืมค่ะ
จะกดไม่ลงเลย 3 ตัวมีอะไรฮะคุณวรวี1 tariff ตัวทีแรกเลยเนี่ยโอ้โหจะขึ้นประกาศเลย 60% จากจีนแล้วตอนนี้ 25% จากแคนาดาจากไอ้เม็กซิโกโอ้โหนี่เม็กซิโกนี่แหล่งผลิตภัณฑ์ที่เข้าอเมริกาเพราะทุนจีนไปลงที่นั่นมากมายมหาศาลแล้วแคนาดาก็เถอะมีหลายรายการมากทั้งแร่ธาตุทั้งไม้ทั้งน้ำมันน้ำผึ้งอะไรเยอะแยะหมดเลยฮะ 25% เนี่ยแล้วยังเจรจายังไม่รู้เลยนะคะแล้วก็ยังมีคำแหลมๆจากทรัมป์ที่บอกว่าเอ้ยแคนาดานะยูก็มาเป็นรัฐที่51ของเราก็แล้วกันนะเพิ่มดาวอีกดวงหนึ่งคุณเป็นแค่ governor ของอเมริกานี่ดูถูกเขามากเลยนะคุณทรูโดนี่เก้าอี้แทบจะไม่ค่อยจะอยู่ดีละอย่างไรก็ตามซีก็ชี้อย่างนี้ค่ะบอกว่า1 tariff เนี่ยมันขึ้นเนี่ยนะคะมันก็ทำให้เงินเฟ้อลงไม่ได้นะเพราะสินค้ามันต้องนำเข้าเยอะแยะตลาดอเมริกาเป็นตลาดใหญ่มากที่สุด
อืม ค่ะ
อันที่สองตัวทีก็คือtax
ค่ะ
cut ค่ะเขาจะลดภาษีโครมครามเลยจาก 21% เหลือ 15% ทิปคนได้ทิปก็ไม่ต้องจ่ายภาษี OT ก็ไม่ต้องจ่ายนะเพราะฉะนั้นก็สรุปว่าคนก็จะใช้เงินกันสิ ก็มันมีเงินรายได้มันโผล่ขึ้นมาเพราะว่าไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมนี่กระตุ้นเงินเฟ้อนะฮะแล้วก็อันที่3 mass deportation นั่นก็คือคุณจะโละคนออกไปในประเทศ ไปเยอะแยะไม่รู้จะเท่าไหร่1 ล้านไม่พอแล้วก็ช่วงแรกนี่ยังตัวเลขยังไม่ออกมาเลยนะแม้เขาจะบอกว่าเขาจะเอาคนในคุกออกมาก่อนไอ้พวกที่ติดคุกอ่ะเพราะว่าไปขับรถชนแล้วหนีไปวิ่งราวไปอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นพวกถ้าเป็น illegal immigrant เนี่ยจะไปล็อตแรกเลยเป็นพวกที่อยู่ในคุกก่อนเนี่ยแต่มันคงไม่ตัวเลขเล็กแหละแล้วก็คนที่อยู่นอกคุกที่ทั้งเก็บผักเก็บผลไม้งาน service ในร้านอาหารการก่อสร้างนะฮะ อะไรต่างๆเนี่ยนะซึ่งก็แน่นอน มันก็ต้องภาคบริการภาคก่อสร้างภาคเกษตรเนี่ยนะมันจะดันแน่เลยเพราะว่าสินค้าเดี๋ยวไม่มีคนเก็บสินค้าหายไปราคาสินค้าก็ต้องขึ้น3ตัวเนี่ยเงินเฟ้อซีก็บอกว่ามีกรรมการในเฟดเนี่ยเขาเอา factor ของทรัมป์เข้ามาพิจารณาแล้วนะ แต่เจพาวเวอร์แถลงบอกตอนนี้เรายังไม่พิจารณานโยบายของทรัมป์ไม่รู้จะจริงหรือเปล่ามัน uncertain มากเลยเรารอจนกว่าของจริงออกมาแล้วก็
อืม
behind the curve อีกไว้วิ่งตามหลังนโยบายนะฮะแต่ ซีก็บอกไม่จริงหรอกกรรมการเฟดเริ่มเอาเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเขาบอกดีที่มันลดลงมาเนี่ยเพราะว่าoverly optimistic เนี่ยถ้าคำของ Greenspan ไม่เคยบอกเลยนะว่าปีหน้าเราจะลดดอกเบี้ยกี่ครั้ง แล้วก็อีก2ครั้งจะถึงสิ้นปีโอ้โหคุณเจพาวเวอร์นักกฎหมายไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์แบบ อะไรอ่ะ Greenspan เพราะฉะนั้นเขาก็ออกบอกล่วงหน้าเนี่ยซึ่งตรงนี้มีไอ้นักจัดรายการเจ้าของรายการคนหนึ่ง Mad Money นะคือจิมเครเมอร์เนี่ยเขาบอก ที่คนตกใจตลาดตกใจเนี่ยเพราะว่าเฟดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ย4ครั้งเมื่อเดือนกันยายนปีหน้านะ4ครั้ง
ค่ะ
ตอนนี้จะปลดเหลือ2ครั้งนี่คนมันผิดหวังเขาบอกคุณไม่น่าจะพูดเลย
อืม
กรีนสแปนไม่พูดนะฮะแต่เจพาวเวลเนี่ยพูดแล้วก็หนนี้อีกลด 2.0.25 ตลาดเมื่อวานเราคุยกันแล้วเมื่อวันก่อนบอกว่าอะไรว่าไอ้ CMC ไอ้ CME ที่บอกว่าเขาไปทำ survey มาแล้วเขาบอกว่าคนมองว่าจะต้องลดดอกเบี้ยหนเนี้ยนะที่เพิ่งผ่านไปใน 0.25 เนี่ยแต่ว่าเขาไปถามบอกว่าแล้วสมควรไหมจะลดดอกเบี้ย 63% ของนักเศรษฐศาสตร์คือ2 ส่วน 3นักเศรษฐศาสตร์ที่เข้าไปสำรวจเขาบอกว่าไม่ควรลดเอ๊ะมันตัวเลขมันค้านกันนะไอ้
อืม
90% บอกลดแน่แต่ไอ้
ค่ะ
63 2 ส่วน 3นะบอกว่าไม่สมควรจะลดหรอกเพราะไอ้เงินเฟ้อมันยังไม่ลงไงนี่แหละที่ซีโก้เขาชี้แล้วก็ไอ้จิมเครเมอร์บอกว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้คนสงสัยว่าที่ลดไปแล้วเนี่ยมันจะสร้างปัญหาหรือเปล่าใช่ไหมคะแล้วซีโก้ก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นนี่แหละดีแล้วที่ตลาดต้องอยู่กับความเป็นจริง
อืม
reality check อันนี้เราก็เลยมาคุยกันถึงว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อตอนกรีนสแปนเขาอยู่นั่นไอ้ดัชนีดาวมันอยู่ประมาณ 2,000 นะคะ 2-3 พัน แกก็ใช้คำว่า irrational exuberance แบบว่าไร้สติสิ้นดีเลยขึ้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยแกเตือนตลอดเวลาแกออกมาพูดนะแต่คุณเจพาวเวอร์ไม่เตือนแบบนั้นแล้วบอกเสร็จแล้วบอกเศรษฐกิจดีมากนะอะไรก็ไม่น่าห่วงผมเดินหน้าลดดอกเบี้ย
อ๋อ ค่ะ เออ
แล้วนี่บอกไม่เอาทรัมป์เข้ามาแล้วก็รอดูเดี๋ยวเขาก็จะเขาจะ ไม่เขาจะไม่ลงดอกเบี้ยคราวนี้ก็ซีก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยนะ อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยโอ้คำนี้เป็นของซีเกิลแล้วก็ตัวนี้มันก็น่าคิดเพราะถ้าดอลลาร์มันไม่ลงเนี่ยนะดอลลาร์มันยังแข็งเนี่ยทองมันก็จะขึ้นไม่ได้นอกจากมีปัญหาประเด็นสงครามเท่านั้นที่จะทำให้ทองขึ้นได้ในปีหน้าค่ะคุณวรวีค่ะ
ก็รอดูก็คือตอนนี้ไม่ใช่แค่หุ้นสหรัฐลงนะคะอาจารย์พัวพันมาถึงหุ้นเอเชียพัวพันมาถึงหุ้นบ้านเราด้วยนะคะคือก็มีหลายเรื่องที่ต้องตามในเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจนะคะอาจารย์ขาเรื่องของชัตดาวน์มาอีกแล้วเหรอคะแม่ที่แรกคิดว่าแม่
โอ้โห วันศุกร์
ค่ะ
ก็ไงงบมันยังไม่ผ่านแล้วค่ะงบประมาณเขาก็จะต้องใช้งบชั่วคราวเขาใช้กันว่า continuing resolution แปลว่ายังไม่จบนะเรื่องงบประมาณมันก็จะต้องมีไอ้ฉบับ ชั่วคราวออกมาคราวนี้ก็คุณไมค์จอห์นสันเนี่ยเขาเป็นประธานสภาล่างแล้วเขาก็มันจะหมดอายุวันที่3มกราคมนี้จะเป็นสภาล่างใหม่นะคะก็สาบานตนอะไรขึ้นมาเนี่ยไมค์จอห์นสันก็กะว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับเลือกเพราะว่า Republican เขาคะแนนเสียงเขามากกว่าเดโมแครตอยู่นิดหน่อยนะน้อยกว่าหนที่แล้วนะคะแนนที่มากกว่าในสภาล่างเนี่ยแต่วุฒิสภาเขาได้เกินทั้ง3เสียงอย่างไรก็ตามก็คือว่าเขาก็ต้องประนีประนอม เพราะว่าคนสสส่วนใหญ่ก็จะกลับมาใช่ไหมเขาก็แหมยื่นสะพานไปกับเดโมแครตแล้วก็ออกฉบับชั่วคราวมานะพร้อมเสร็จแล้วนะแล้วปรากฏว่าถูกเบรกโดยใครฮะมา อีลอนมัสก์ส่งเสียงดังมากเลยใน X ของเขาเขาบอกว่าเอ้ยดูสิไม่ควรจะผ่านงบเลยไม่ต้องผ่านก็ได้งบชั่วคราวเนี่ย รอจนกว่าทรัมป์จะมาเพราะว่าเขาจะนั่งเป็นไอ้ที่ปรึกษาพิเศษเหมือนกับกระทรวงนะแต่ไม่เท่ากับรัฐมนตรีที่เรียกว่า DOGE ก็คือ Department of Government Efficiency ใช่ไหมฮะแล้วเขามีตัวเลขเสร็จสรรพออกมาแล้วนะเขาคำนวณ แล้วก็อีตาวิเวกก็ยอมรับตัวเลขว่าจะต้องลดงบนะฮะถึง2ล้านล้านเพื่อไม่ให้ขาดดุลแล้วมันเป็นหนี้มากอ่ะนะเลื่อน ceiling ขึ้นไปเรื่อยๆเลยเลื่อนหนี้ ceiling ของหนี้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นอีลอนมัสก์ก็โหวกเวกมาเลยบอกว่าเอ้ยไม่เห็นด้วยนะไอ้งบชั่วคราวที่จะผ่านหนนี้งบประมาณเนี่ย ฉบับนี้วิเวกก็เห็นด้วยแล้วคุณทรัมป์ตามแมสก็บอกเอ้ยจะไปดูสิรายการที่เป็นงบชั่วคราวเนี่ยของเดโมแครตเยอะแยะเลยนี่ทิ้งทวนใช่ไหม แล้วก็ไมค์จอห์นสันต้องการตำแหน่งคุณก็ไปประนีประนอมกับเดโมแครตเขาเลยบอกเสนอหนึ่งไม่ต้องเสนอเลยได้ไหมหรือถ้าจะมีงบชั่วคราวเนี่ยนะต้องตัดออกเลยรายการของเดโมแครตทิ้งทวนนี่คือแสดงอำนาจใหญ่มากของทรัมป์แต่คนที่พูดคนแรกคือแมสค่ะดิลอนมาสเพราะฉะนั้นก็สรุปว่า
อืม
คุณทรัมป์ก็ตามมาสก็เห็นด้วยเลยว่าเอ้ยเขาแสดงอำนาจบอกไม่ต้องมีก็ได้งบฉบับชั่วคราวให้มันปิดไป นะ shutdown แล้วก็มันก็ต้องใช้งบ กระเสียกระสนงบที่พอที่จะจ่ายได้แล้วก็เจ้าหนี้ใหญ่นี่ก็ต้องรอค่ะใครที่เป็นเจ้าหนี้รัฐบาลเนี่ยนะเขาบอกว่ารอจนกระทั่งทรัมป์เข้ามาก่อนจนถึงมีนาคมก็ยังได้เลยเพราะไอ้งบฉบับชั่วคราวที่คุณไมค์จอห์นสันเนี่ยบอกว่าผ่านแล้วสภาล่างเนี่ยนะมันจะมีจนกระทั่งถึงกุมภาพันธ์มาสเบรกเลยบอกไม่ได้รอทรัมป์ก่อนแล้วเพราะว่าสูตรของเขาคือต้องลดการขาดดุลงบประมาณจะต้องลดหนี้เพดานหนี้เนี่ยลงมาแล้วก็เขาบอกจะตัดค่าใช้จ่าย2ล้านล้าน US ดอลลาร์เลยนี่สูตรของมาสนะฮะเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้จะเกิดอะไรขึ้นฮะตอนนี้เนี่ยก็มีฉบับใหม่ที่ออกมาอย่างรีบด่วนเลยนะเมื่อวานนี้นะแล้วก็ยกมือแล้วตกค่ะเป็นงบที่ตัดงบของเดโมแครตก็เลย
อืม
<laughs> ไม่ให้ผ่าน <laughs> มันก็เลยตกไปแล้วงบที่เสนอโดยพวกของทรัมป์นะคะตกลงวันศุกร์นี้นะก็ไม่รู้จะต้องกลับไปใช้ไอ้อันเก่านั่นที่ไมค์จอห์นสันก็ผ่านแล้วนะซึ่งมันก็จะต้องประนีประนอมมันต้องมีฉบับใหม่อีกฉบับหนึ่งออกมานะแต่ไงก็ตามเนี่ยนะคะต้องตัดไอ้บางส่วนหน่วยงานเนี่ยคงต้องปิดพวกพิพิธภัณฑ์แล้วก็กระทรวงต่างๆที่ไม่จำเป็นก็ต้องให้คนอยู่บ้านหมดเลยพนักงานเจ้าหน้าที่นะเพราะไม่มีเงินจะจ่ายมีแต่บางหน่วยเท่านั้นที่เปิดให้ประชาชน มาติดต่อค่ะคุณวรวีค่ะนี่คือการแสดงอำนาจของทรัมป์เขากำลังบี้กันใหญ่เลยเพื่อว่าเขามีอำนาจก่อนที่เขาจะมาเป็นประธานาธิบดีด้วยซ้ำไปค่ะ
แหม ส่วนใหญ่เรื่องของงบประมาณก็ต้องเป็น bipartisan คือเห็นร่วมกันเดโมแครตกับรีพับลิกันแต่มาคนนี้ <laughs> รีพับลิกันทำไมไม้แข็งนะคะอาจารย์แต่ว่าเรื่องของเพดานการ
เขาแสดงอำนาจนะทรัมป์อ่ะคือตอนนี้เขา
อืม
มารอบสองเขาใหญ่มากเลยนะ คุณวรวีไอ้นี่เราคุยกันมาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่บินไปเลยนะมาลาโกแล้วไปควักกระเป๋าอ่ะ1.5
อ่า ค่ะ
ล้านหรือสำหรับวัน inauguration เจฟเบซอสไปควักกระเป๋าเปิดหมดเลยซึ่งพวกนี้แต่ก่อนนี่ให้เดโมแครตหมดแต่ตอนนี้ต้องสยบให้ทรัมป์หมดเพราะนั้นเขาเหลิงอำนาจใหญ่แล้วฮะเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ที่ตกลงกันไม่ได้เรื่องใหญ่ๆเรื่องงบประมาณก็คืออยากจะเปลี่ยนเรื่องของการปรับเพดานหนี้เนาะอยากจะขยายเพดานหนี้จะได้เอาเงินมาแบบ American First อย่างที่ว่าแล้วจะคุยกันทัน
ขยายตลอด ตอนนี้มาร์คบอกเบรกเบรกไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องเริ่มแล้วตั้งแต่ไอ้งบอันนี้เลย
อ๋อ สำหรับคนที่ถูกกล่าวหาว่ายิงผู้บริหารของ United Healthcare นะคะก็คือลุยจิอายุ
ค่ะ
26 ปี ไปถึงแมนฮัตตันถูกส่งตัวจากเพนซิลเวเนียไปนิวยอร์กเรียบร้อยแล้วตั้งข้อหาหนักเลยด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ก็คือว่า คล้ายๆกับ วางแผนฆ่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้หลักฐานจากไอ้กล้อง
อืม
CCTV เนี่ย มันตรงเลยนะฮะไอ้ขนาดของปืนแล้วก็ลูกกระสุนมันก็มาใช้กับปืนที่พกอยู่ในไอ้เป้ของเขาอะที่ถูกจับที่เพนซิลเวเนียนะฮะ เพราะฉะนั้นก็หลักฐานก็มัดแต่เพียงว่าเขาเขียนโน้ตไว้3หน้านะแล้วในนั้นก็คร่ำครวญถึงไอ้ความไม่เป็นธรรมในสังคมคนถูกเอาเปรียบอะไรเนี่ยแต่ไม่มีชื่อของคนที่เขาไปยิงตาย แล้วก็มันไม่ได้เอ่ยชื่อบริษัทประกันนี้แล้วตัวเขาก็ไม่ได้ซื้อประกันของบริษัทนี้ด้วยนะคือหรือว่าเขาก็วางแผนมาดีอ่ะอ๋อแล้วก็ไอ้เป้เขาเนี่ยนะที่ไปทิ้งที่เซ็นทรัลพาร์คเนี่ยมันมีไอ้เงิน
อืม อ้าวอืม
Monopoly อ่ะไอ้เวลาเราเล่นกันเมื่อตอนเด็กๆอ่ะไอ้เกมเศรษฐีอ่ะ
อา ค่ะใบ
ก็คือเป็นสัญลักษณ์อ่ะคือเขาต้องการส่งสัญญาณว่าไอ้ระบบคนกินคนไอ้เขาเรียก
อ่าใบกระดาษ อ๋อ
American Greed หรือว่าจะเป็น Corporate Greed คือความโลภตะกละตะกรามของภาคธุรกิจอเมริกันนี่มันกินชีวิตคนคือคุณจะเอากำไรแล้วคุณก็ไม่จ่ายค่าประกันแล้วคนก็นี่หัวโตหรือบางคนก็ผ่าตัดไม่ได้ไม่มีเงินในที่สุดก็ต้องตายขณะที่เขาซื้อประกันอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเขาต้องการส่งสัญญาณเขามีไอ้เงิน Monopoly อยู่ในกระเป๋าเป้อะเพื่อส่งสัญญาณว่าเนี่ยความร่ำรวยเนี่ยมันบนชีวิตของคนอะไรต่างๆเนี่ยทีนี้พอไปที่นิวยอร์กเนี่ยโอ้โหเขาก็จะหลักฐานแน่นเลยเป็น first degree murder ก็คือการเขาเรียกว่าอะไร premeditate คือวางแผนฆ่าใช่ไหมเพราะว่ามันจะออกว่าเฮ้ยคุณฆ่าเพราะว่าคุณติดยาเสพติดอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมไอ้พวกที่เป็นโรคจิตเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในคุกนะมันแต่ไม่อาจจะไปอยู่บนชั้น14แต่ไอ้คนนี้ไม่เป็นโรคจิตนะคนอยู่บนชั้น14ของเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฆาตกรนี่มันหาทางได้ก็คือว่าคุณไม่ได้มีสติสัมปชัญญะเวลาที่ทำการแต่ไอ้นี่วางแผนเยอะแยะเลยนะแต่เขาก็มีทนายคนนี้อายุเยอะแล้วนะซึ่งครอบครัวเป็นคนจ้างมานะฮะเพราะนั้นทนายนี่ออกมาปฏิเสธหมดโอ้ยไม่ได้ผมต้องดูหลักฐานก่อนมันมัดไม่มันโยงไม่ถึงหรอกแล้วก็ปฏิเสธหมดเลยทนายแล้วก็ไอ้ตัวคนลุยจีนี่ก็ปฏิเสธหมดเพราะเขาก็คงไม่อยากจะทิ้งหลักฐานที่เป็นข้อเขียนอะไรเพียงแต่ว่าไอ้ลูกกระสุนเนี่ยมันก็แมทช์เลยกับไอ้ปืนไอ้ที่เขาไปเก็บได้นะแล้วที่ปลอกกระสุนเขาก็เขียนไว้ไอ้
ฆ่าโดยเจตนา ค่ะ
deny ดีอะไรเนี่ย deny แล้วก็
ดิ
delay ก่อน deny
ดีเลย์กับ default
แล้วก็ depose เหมือนกับ defend เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็สรุปว่ามันเป็นหลักฐานที่เป็นคลูอ่ะเป็นช่องทางที่จะบอกว่าเนี่ยคนก็เลยมองว่าเขาเป็นฮีโร่คราวนี้ เขาพยายามสู้ไม่ไปนิวยอร์กทำไมหลายคนงงบอกทำไมเขาพยายามเขาบอกว่าให้ขึ้นศาลที่เพนซิลเวเนียก็แล้วกันคือเขาจะ delay เวลาค่ะคุณวรวีเพราะว่าจะได้เตรียมดูแล้วก็ทนายจะได้หาทางอะไรต่างๆเนี่ยและระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคนที่เป็นพวกเขาเยอะเลยนะไอ้อยู่ในโซเชียลมีเดียหาเงินให้เขาขณะเขาเป็นลูกเศรษฐีนะก็หมายความว่าเขาก็ได้ไอ้ความรู้สึกของคนกระตุ้นความตระหนักรู้อะไรต่างๆว่าถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องร่วมกันสู้เขาก็กลายเป็นฮีโร่แล้วก็ขณะเดียวกันตอนนี้ก็มีการเสนอกฎหมายเข้าไปที่จะเปลี่ยนแปลงไอ้กฎของบริษัทประกันที่จะทำหลวมแบบนี้เอาเปรียบคนที่เอาประกันอะไรไม่ได้ก็มันก็อาจจะวิกฤตมันก็สร้างโอกาสได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
คือชี้ประเด็นไอ้ corporate greed เนี่ยนะคะซึ่งพอไปถึงที่นิวยอร์กแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีพวกที่เห็นกับเขาอะนะแล้วเราคุยกันหรือยังว่าตอนนี้เนี่ยติดที่ตามTimes Square หรือว่าหลาย ๆ แห่งเลยนะเป็นประกาศจับตายค่ะคุณวรวีไอ้พวกโอ้โหผู้บริหารบริษัทประกันหน้าโปะอยู่เลยนะ
อืม อ๋อ
ชื่อคนเสร็จอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีการโทรศัพท์ไปขู่ฆ่าแล้วนะ ของผู้บริหารบริษัทประกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นก็สรุปว่ามันเป็นไอ้โมเมนตัมหรือว่าสร้างไอ้แนวทางว่าคนนี้อาจจะต้องโดนจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าเขาจะหาทางว่าเขาไม่มีประสิทธิสัมปชัญญะอะไรก็ตามแต่มันสร้างตระหนักรู้แล้วมันก็น่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางด้านกฎหมายด้วยคุณวรวีแล้วก็นำมาสู่ว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำให้ผู้บริหารนี่ไม่ปลอดภัยแล้วนะแล้วคุณทรัมป์จะกล้าเดินหรือเปล่าจาก Capitol Hill
เออ
ไปที่
<chuckles>
ไอ้อะไรอ่ะไอ้ทำเนียบขาวอ่ะเขาต้องเดินไงฮะ
เพนซิลเวเนียเวนิวค่ะ
เนี่ย ไม่ว่าคุณจะใส่ไอ้เครื่องไอ้การกระสุนอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าไอ้ corporate greed หรือว่าไอ้ American greed เนี่ยมันก็เลยทำให้คนตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้มากขึ้นค่ะคุณวรวีค่ะ
แหมก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าคือตอนที่นำตัวไปขึ้นศาลที่แมนฮัตตันนะคะลุยจินี่แบบมีหลายคนมา ถือป้ายอะถือป้ายแบบโอ้แสดงความยินดีแบบว่าชื่นชมนะคะแล้วก็
ใช่เขาเป็นฮีโร่ พวกเขาเป็นลูกเศรษฐีด้วยเป็นคล้ายๆโรบินฮูดอ่ะปล้นจากคนรวยไปหาคนจนแต่นี่เขาพยายามชี้ประเด็นว่า มันไม่ไหวแล้วนะคนกินคนแบบนี้ไม่ไหวระบบที่มันให้ประโยชน์สำหรับmaximum profit สูงสุดแล้วก็ราคาหุ้นก็สูงแล้วตอบแทนผู้บริหารแต่ชีวิตคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยมันตายจริงๆแล้วบางคนก็ไม่มีประกันเพราะไม่มีปัญญาจะซื้อประกันก็ต้องไปเป็นโฮมเลสอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ มันก็การรักษาความปลอดภัยลุยจินี่บอกเหมือนกับว่าเป็นคนสำคัญเลยค่ะต้องตรึงกำลังตำรวจนิวยอร์กเลยทำงานกันหนักเลยนะคะอาจารย์ขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วต้องไปรักษาไอ้พวกไอ้ CEO อะไรพวกนั้นด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เขาบอกบริษัทที่ทำเกี่ยวกับรปภเนี่ยโทรศัพท์ดังไม่หยุดเลยอ่ะแล้วหาคนไม่พอเพราะว่ามันต้องไปหมดทุกแห่งเลยอย่างที่แกดาฟี่เขาจะมีผู้หญิงล้อมตัวเขาเนี่ย
เออ
5-6 คนเลยนะซึ่ง ก็จะใช้ผู้หญิงด้วยแต่เป็นนักคาราเต้เป็นนักปืนยิงปืนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันไม่พอสร้างคนมันไม่พอตอนนี้ค่ะ
อืม ค่ะไปที่รัสเซียบ้างค่ะวลาดิเมียร์ปูตินปีหนึ่งพูดครั้งหนึ่งคุย4 ชั่วโมงเลยเหรอคะอาจารย์คะ
โอ้เป็นเรื่องธรรมดามากนะ4
ยาวนานจัง
ชั่วโมงเนี่ยนะคะ ก็มันมีเขาแล้วก็จะมีไออีตาเวเนซุเอลาอีกคนน่ะไอก่อนหน้ามาดูโรเนี่ยอะไรคนนั้นน่ะนะคือพวกนี้จะพูดไม่จบเลยฟีเดลแคสโตรอีกนะทีนี้ก็ปรากฏว่าปูตินเนี่ยนะคะเขาก็ถือโอกาสคือมันจะต่างกับอเมริกาอเมริกาก็จะมีหลังปีใหม่ เขาจะเป็น State of the Union ปลายเดือนมกราหรือต้นเดือนกุมภาใช่ไหมฮะก็จะบอกว่านโยบายทำอะไรสำเร็จแล้วจะมีอะไรทำต่อไปใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าของรัสเซียนี่เอาปลายปีเลยแล้วก็เป็นคล้ายๆกับก่อนจะหยุดยาวอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็แน่นอนมันก็มีเขาก็ถูกล้วงคองูเห่านะฮะก็คือไอ้นายพลโทอ่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ประสิทธิภาพก็สูงมากเขาก็จับได้แล้วนะภายในประมาณไม่ถึง 48 ชั่วโมงแล้วก็นอกจากนั้นก็เหตุการณ์ไอ้ที่ซีเรียซึ่ง มันก็มีคนถามเสริมอะไรเข้าไปใช่ไหมฮะซึ่งแน่นอนเขาก็จะต้องปักหลัก
อืมค่ะ
กองทัพเรือฐานทัพเรือของเขาเนี่ยจะต้องมี2แห่งอยู่ในซีเรียแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะต้อง อะไรนะ สามารถจะทำที่จะต้องเช่าที่ต่อไปอ่ะจะต้องมีเป็นมิตรกับรัฐบาลใหม่ ของซีเรียด้วยค่ะอันนี้ก็ต้องดูกันต่อมันก็มีประเด็นเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าเราไว้เก็บไว้อาทิตย์หน้าก็ได้เผื่อเรามีเวลานะคะได้ดูรายละเอียดเดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปดีนะคะคุณวรวีค่ะ
ค่ะเรื่องอะไรต่อคะอาจารย์คะ
ก็คุณอะไรกันนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ ทีวีเรื่องรัฐบาลค่ะที่แคนาดาเป็นไงฮะ
อ๋อ
รัฐที่51คุณ
ทรูโด
ทรูโดนะคะรัฐมนตรีคลังก็ลาออกอันนี้ก็เพราะว่า เขาจะต้องเพิ่มงบไปที่ไอ้ border เนี่ยมากเลยทั้งสุนัขดมกลิ่นหน่วยงานเยอะแยะเพราะว่าเขาจะต้องจัดการไอ้เฟนทานิลไอ้สารตั้งต้นเนี่ยไม่ให้เข้าไปที่อเมริกาเพราะคุณทรัมป์ก็ขู่มากเลยแล้วก็ไอ้เรื่องเกี่ยวกับ illegal immigrant ที่จะเข้าด้วยคือแม้เขาจะยกตัวไอ้ตัวเลขมาดูบอกว่าดูสิมันมาจากเม็กซิโกมากกว่าอะไรเนี่ยนะคะแต่ทรัมป์ก็ได้ทีก็ขู่เลยบอกว่าคุณก็มาเป็นรัฐที่51ของเราก็แล้วกันแต่ตอนนี้นี่จะมีรัฐมนตรีในคณะของทรูโดที่จะลาออกเพิ่มนะเพราะเขามองว่า นายกเนี่ยอ่อนแอเพราะว่าคะแนนนิยมก็ต่ำลงด้วยตอนนี้เหลือ 20% แล้วก็โดนคุณทรัมป์เนี่ยยังพูดตามหลังอีกนะวันนั้นแถลงแล้วไม่พอนี่ยังมาย้ำอีกนะฮะบอกต้องทำไม่ได้นะคือเขามีหน้าที่ขู่อย่างเดียวคุณทรัมป์เนี่ยนะฮะว่าจะต้องจัดการคุณจะต้องเพิ่มงบสำหรับที่ border แล้วนี่มันก็ทำให้ขาดดุลงบประมาณมากไอ้รัฐมนตรีคลังก็เลยไม่อยู่แล้วก็รัฐมนตรีบางคนก็มองเห็นว่าเอ้ยนายกของเรานี่อ่อนแอไปอยู่ใต้เท้าของทรัมป์มากเกินไปอะไรแบบนี้แต่อีกรัฐบาลหนึ่งที่ไปแน่เลยค่ะก็คือที่เยอรมันค่ะโอลาฟโชลส์เนี่ยเพราะว่าไม่ผ่านไอ้อภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะซึ่งก็แน่นอนตรงนี้ก็เลย
อ่า
ต้องเลือกตั้งใหม่แต่เขาก็รู้อ่ะเพราะว่าเขาเนี่ยก็ทำตามอเมริกามากเกินไปนะโอลาฟโชลส์เนี่ยจะต่างกับแองเกลาแมร์เคิลซึ่ง memo ของเธอเพิ่งออกมาเมื่อประมาณสัก2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่เธอบอกว่ายังไงเธอต้องแข็งกร้าวเธอไม่เห็นด้วยเธอปฏิเสธที่จะให้ยูเครนเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกเนโตตั้งแต่ปี 2008 แล้วเธอบอกว่าบทบาทอันนี้ของเธอเนี่ยทำให้ยูเครนไม่ถูกบุกในตอนนั้นเพราะยังไงรัสเซียก็จะไม่พอใจแล้วจะต้องบุกแล้วเขารอมาถึงปี 2022 ที่ทาง เนโตเนี่ยกวักมือเรียกยูเครนบอกสมัครสิแล้วจะพิจารณาแล้วก็ตอนหลังก็ ดึงว่าไม่ยอมพิจารณา หลอกล่ออยู่นั่นแหละบอกว่าเห็นด้วยว่า ทางด้านยูเครนนี่จะเข้าเป็นสมาชิกแต่คุณจะต้องปรับเรื่องไอ้การโปร่งใสในการบริหารแล้วก็ตอนที่รัสเซียบุกแล้วนี่ยิ่งโอกาสที่จะเข้าเป็นเนโตยากมากเลยค่ะคุณวรวีเพราะมันจะต้องมีทั้งหมด33ประเทศใช่ไหมที่เป็นสมาชิกเนี่ยต้องเห็นพ้องต้องกันหมดว่ามี คะแนนสวนเพียงหนึ่งก็ไม่ได้แล้วตอนนั้นแมร์เคิลเขาสวนเมื่อปี 2008 เขาบอกไม่ได้รับไม่ได้เพราะเขากลัวมากว่ารัสเซียเนี่ยจะบุกยูเครนเพราะว่าไม่พอใจที่ยูเครนจะเป็นสมาชิกของเนโตเพราะฉะนั้นเธอห้ามเอาไว้แล้วตอนนั้นซาโกซีก็ไม่เห็นด้วยคือหมายความว่าเห็นพ้องกับแมร์เคิลอ่ะก็เลยไม่ได้รับสมัครยูเครนก็เลยรอดสงครามไปแล้วปี 2022 นี่ก็มาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลที่ยูเครนจำได้ไหมฮะคุณอะไรนะไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ วิคตอเรียนิวเลนน่ะไปเปลี่ยนรัฐบาลที่ pro รัสเซียมาเป็นรัฐบาล pro ตะวันตกแล้วก็เลยทำให้เซเลนสกี้บอกว่าจะต้องเข้าเนโตให้ได้แล้วก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยเขาก็มาปฏิบัติการพิเศษตอนนี้จะเข้าสู่ปีที่3แล้วด้วยซ้ำไปคุณวรวีค่ะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะอาจารย์มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือว่า
ซีเรียนะคะ
อ่า
ซีเรียเนี่ยผู้นำใหม่เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นใส่คือเขาไม่โพกผมแบบพวกไอ้ทาลิบันน่ะนึกออกใช่ไหมฮะ
เอาอาจารย์ค่ะ
มีโพกผมอะไรแต่อะไรถือปืนอะไรเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นแต่งชุดธรรมดาซาฟารีนะคะแล้วก็ไอ้หนวดเคราอะไรก็ไม่รุ่มร่ามอะไรมากมายเพราะเขาต้องการจะเข้ากับ ทางโลกได้มากกว่าจะต้องเป็นนักรบแบบโบราณนะตอนหลังนี่ดูเหมือนจะใส่เสื้อนอกเลยนะชุดสากลนะคะแล้วก็เขาก็ประกาศเลยว่าเนี่ยจะต้องนำไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็จะมีทุกฝ่ายมารวมกันไม่ว่าศาสนาไหนกลุ่มไหนจะมีตัวแทน ที่จะต้องเข้ามาอยู่ในสภา ซึ่งเขาก็บอกว่าให้ไปดูตอนที่เขาบริหารเมืองอิดลิบน่ะซึ่งตอนนั้นน่ะเขาก็ให้หลายส่วนมีส่วนแล้วก็มีคำถามจากที่เขาไปออกรายการตอนนี้เขาก็เหมือนกับเดินสายให้สื่อยักษ์ๆเนี่ยมาสัมภาษณ์เขาได้ เขาก็บอกว่าคำถามบอกว่าแล้วผู้หญิงเนี่ยจะเหมือนกับที่ทาลิบันหรือเปล่าที่คาบูลอ่ะก็คือผู้หญิงเนี่ยปิดหน้าปิดตา
ต้องปิดหน้า ค่ะ
ใช่เรียนหนังสือก็ไม่ได้เขาบอกไปดูที่อิดลิบสิแล้วยังมีมหาวิทยาลัยนักศึกษาผู้หญิงตั้ง 60% อะไรเขาก็เปิดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นบททดสอบที่เราจะต้องติดตามดูต่อว่าเขาสามารถจะทำอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่าอ่ะเพราะว่ามันมีหลายกลุ่มแต่ละกลุ่มที่น่าจะเปิดทางให้การยอมรับเนี่ยแน่นอนจะต้องมาจากอิสราเอลต้องมาจากสหรัฐต้องมาจากตุรกีนะคะแต่ว่าไอ้กลุ่มอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มเก่าก็คือพวกอาซาดเนี่ย เขาก็มันก็ คงจะไม่เห็นด้วยแล้วก็มองเพราะอาซาดก็ เริ่มให้เปิดคลิปของเขาออกมาแล้วนะแถลงการออกมาที่เขาบอกว่าพวกที่ยึด ประเทศไปเนี่ยนะ ก็คือผู้ก่อการร้ายนะคะ ซึ่งก็คงไม่หยุดนิ่งอ่ะคุณวรวีมันไม่น่าจะสงบแบบที่ท่านผู้นำใหม่พูดถึงนะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีสัญญาณที่จะได้รับการยอมรับอย่างมาก ทั้งฝ่ายอิสราเอลซึ่งก็จะต้องพยายามเคลียร์ตะวันออกกลางก่อนที่ทรัมป์จะเข้ามาเพราะทรัมป์ก็บอกแล้วว่าคุณจัดการให้มันจบจบไปซะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอิสราเอลก็มีบทบาทเยอะนะเข้าไปบุกทั้งโกลันไฮส์แล้วก็ให้การสนับสนุนรัฐบาลใหม่ด้วยแล้วก็รวมทั้งตุรกีอะไรเหล่านี้ค่ะคุณวรวีแต่ก็ต้องติดตามดูว่ามันจะไม่ค่อยเรียบราบเรียบ เหมือนกับที่ผู้นำใหม่ได้ตั้งความหวังเอาไว้หรือเปล่าต้องดูค่ะคุณวรวีค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ อาจารย์หมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์ค่ะก็เดี๋ยวกลับมาอาทิตย์หน้าต่อนะคะค่ะอาจารย์สุดาทิพย์จารุจินดาอินทร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและต่างประเทศนะคะ
ค่ะค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า ค่ะค่ะ